สวัสดีจ้ะพี่น้องเจอกับเพนอีกแล้วช่องเพนสตอรี่จ้ะวันนี้พามาเที่ยวจะ้ะพามาเที่ยวไว้นักบํจาจ้ะไว้นักบําม,มาร์กจก้ะชงไปเลยไว้นักบําม,มามร์ากเพราะว่าเขาเรียกอะไรว่าหายใช่ไว้นักปมไว้นักบําม,มาร์กนี่ดูมีเจอะเลยเนี่ยเอาถัว่วเอาถัว่วมาขาย เน <sa iden> ี่ยทั้งนั้นเลยทุกคนเขามาซื้อไว้นักความเงินต้นไว้นักต้นคริสม์มา stand uh, mache halt dann die und ziemlich gerä คนเยอะเลยเป็นมาร์กเลยทุกคนเฉพาะต้นคิด์มาสทั้งนั้นเลย ดูในโรงงานนู hmm. ้น <Love. S 3> <Yes. S 1> มีอยู่ข้างในนูน่นพักพัดกืกแน่นคนรถเยอะเลย i mm -hmm. <laughs> ตรงนู้นมีเยอะแยะเลยไอ้ตรงนู้นอะต้นคริสต์มาสทั้งนั้นเลยมันเป็นม้าก่ะทุกคนมีทุกหลังเลย มีทุกบ้านเลยขายไว้นักมาเอ้ยไว้นักบัมสามีอยู่นี่จาสือจบยคุมหอนเงเลย่ Hubert, guck mal, hier ist Frieden. Ja, mache, Die sind alle verkaufen hier. Ich sag schon, im Baumarkt. Nicht Weihnachtsmarkt, sondern ein Baumarkt. Mit trinken, Hubert. Hat auch oh. trinken. Waffeln nicht. Und der hat mir gesagt, ich schnapp's, Schnaps, aber ich habe gesagt, ich muss das Auto fahren.

ใะรมีงานด้วยทุกคนอะไรเนี่ยร์ดสนัเหรอไม่สนับด้วย

อันนี้ไม่มีอาว่าด้วยนะเติมทอยอย่างไรอันนี้กราบอันนี้มีด้วยนี่นะเขาทิ้งเก่นเขาดื่มกันเขาก็ดื่มกันเนี่ยดูดิเอออืม มินตูนายนัวทิงเกันเขาดึงกันวายร้อนคนเยอะเลยพี่น้องจ๋า วันนี้วันอาทิตย์ด้วยอ่ะวันที่ประเพณถ่ายนี่คือวันอาทิตย์คนเยอะเลยเข้ามาซื้อเข้ามาเดินมาเล่นกัน Wenn die kommen nächsten Sonntag, können die auch mal mit dem mit dem Lisa, mit da hergehen. Das ist noch mal nächste Ach, Noch mal nächste Woche, mhm. ähm, Samstag, Sonntag wieder. Ja, können Sie auch mit. Ja, Sie uh, kann kann nehmen auch mit, ja, ja, können auch trinken, hat auch nicht. kleine, ja. Ich ja. äh, nicht ja. so kleine, nicht gut. möchte ich zu klein ไม่ใช่ฟอทีสฟอคลายนะโว้ฟอคลายนะโว้นุ่งฟอโวนุ่งละมันมีทั้งถนนเลยทุกคนมีทั้งถนนยาวมาเลยหมู่บ้านอะไรก็ไม่รู้เนี่ยบทวิหารสตาร์ทอย่งนี้เนาะ ครรส้วกมีขายมินิจอบขายฮอนิกพาสแอลฮอร์นิกฟคาเฟ่น บูทดูโบทมันก็จะขายอยู่ริมถนนทุกคนมีโบทมีอะไรด้วยโบทแดง เขาขายอะไรไปดูหน่ยขอยเขาขายอะไรโซ่บ้านเก่า <c oughs> รดสวยจังรถอะไรเขเนี่ยไฟแวรือเปล่าผู้บิหวัตอัลโตอันนี้นะผู้บริหรวัตอัลโตนี่ ยพอแล้วพอแล้วอ่ยโอเคพอแล้วจ้ะลูกบอกพอแล้วจ ah ้ะโอเคเนาะมาสุดทางแล้วคลิปน ah ี ah ้ป ah ่อเพนก็พามาชมเดินพามาเดินเล่น uh huh. ไว้นักบัมหามากจ้กทุกคนคนเยอะเลยคลิปนี้ลาไปแล้วจ้าสวัสดีจ้าเซิงคิวบายบาย see you